ครับ สวัสดีครับ น้องเหนือน้องนิก
สวัสดีครับ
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 เหนื่อยแล้วบอก
เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เติมพลังก่อน
แต่ตอนนี้ต้องนั่งเติมพลังกันอีก แซ่บบ่ข้าวโพดนะ แซ่บ มื้อพรุ่งนี้ไปเรียนได้อยากมาเล่นกับต๊อกแต๊กอีกไหมครับเหนือ โอ้
น่ารักไหมตักแตก
น่ารักไหม
<laughs> ไม่กลัวแล้วเหรอ
ต้อง
ฮะ ไม่กลัวแล้วเหรอ
มา
จริงเหรอ
นี่คนข้างๆหนูกลัวนี่
คนข้างๆนี่ทำไมกลัวจังเลย
อืม
<laughs> โดนเบียดจน
โดนซนโดนซน
<laughs>
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยแล้วแตกเรา
น้องเหนือจะมาตอนไหนอีกครับ
เมษา
โอ้ไม่สา โอ้นานแท้
ตั้งนาน
คือโดนแท้ โอ้ยคิดฮอดได้ยายคิดฮอดได้เดี๋ยวนี้ คือโดนแท้ กะกูโซมาบ่
มาไหม
มาเมื่อไหร่
เมษาปิดเทอม
เมษาปิดเทอมเลยเหรอ แล้วถ้าเสาร์มาเสาร์อาทิตย์มาไหม
ฮะ
เสาร์อาทิตย์มาไหม เสาร์อาทิตย์หน้ามาไหม
มา
เหรอ
<laughs> ใครจะไปรับล่ะทีนี้ ให้ใครไปรับให้ครูไปรับเหรอ
ฮะ
โอ้มาอีกแล้วนะคะ
เฮ้ย
เอ้ย
มานี่มานี่มานี่
รถแค่เบิร์ด
มาแล้วเอ้ย
แบ่งแตกกินด้วยไปนะแตกอยากกินไม่แบ่ง
มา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 
โอ้ไม่แบ่ง
ด้วย
<laughs> อยากกินข้าวโพด
แท็กทลายวง แท็กทลายวง
<laughs> ทลายวงเลย ถอยเอาเก้าอี้ออกหน่อยค่ะครู
ไม่ไม่ไม่ปะ
แท็กมาทลายวงเหรอ
ถอย ถอยหน่อย
แท็กนี่แล้ว
แต่มานี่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 
แท็กนี่นะ
ไปแล้วตอกแตก
อยากไปรื้ออีกแล้ว
โอ้ย
ทลายวงเลยเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ดีๆนะคะ
อะไร อะไร
มี
อะไรมันเลอะนะ
คนมาขัดจังหวะเราซะเลยทั้งงั้นเลย
เออมัน
โอ
มาคุยด้วย้
เลอะ
ฮะ
แตกมาคุยด้วยนี่
เลอะ
โอ้ก็อยากมาคุยด้วยอยากให้คุณยายถามความคิดเห็น ก็อยากถามน้องเหนือไงน้องเหนือว่าน้องเหนือจะมาอีกไหม
ฮะ
นี่ตอกแตกมาถามแล้วนะนี่
ดูท่าเขาดูท่าเขา
เจ็บ
ท่าเขา
ตอกแตกมาถามนี่
ดูท่าเนี่ย
<laughs>
แท็ก นะ
ตอกแตกมาถามหรือมากินกล้วยก็ไม่รู้นี่
แบ่งแตกด้วยหวานเหนือ
นี่หนู
<laughs> ข้าวโพดเดี๋ยวจะไปต้มให้ข้าวโพดนั่น
เออ นี่ นู่นข้างหลัง
นี่กล้วยอยู่ข้างหลังกับตานี่
มีกล้วยอยู่นี่
โอ้
เหลืองๆมีกล้วย
<laughs> เดี๋ยวกูต่อยซะวะ
นะขอหน่อย อ่ะลูกอ่ะแตกอ่ะแตกแตกนี่มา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 
ไอ้คลุดิต่อยซะ กินกล้วย
เอาปาก มาเกาหูให้
ไอ้จีใส่กะละมังเลยกับเบิ้ล ตอกแตกมาคุยกับ
เป็นอะไรกับเขา
ตอกแตกมาถามพี่เหนือว่าจะมาอีกไหม
เป็นอะไรกับเขาอ่ะ นะจะเอาอะไร
แม่ก็เรียกฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่ข้างหลังนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
แบง
นี่
แบงนี่
จับแก้มหน่อยเด้อ
แม่
จับแก้มหน่อย
ลุงทำไม
ชอบเรียก
จับแก้มหน่อย
ลูก
แม่เองลูกแม่เองอย่าทำแม่นะลูก
นี่ใส่ลองไหม
แม่นะลูกนี่แม่นะลูกหัวแม่หอมขนาดนี้
เอ้ ยเอ้ย <laughs> ผมครูนะลูกผมแม่นะลูก
นะลูก
<laughs> ผมแม่นะลูก เออ ไปบะนุ่นที่เรียกแล้วจะไปไหมนุ่นฟุตบอลไปแล้ว
ทำไมหัวเหม็น
ถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> โมมัน
นะลูก นะจะเอาอะไรลูก
อุ้ยมันนมใหม่
หนูจะเอาอะไรลูก
โย ไปแล้วแม่เรียกแล้ว
ลูก
แม่ทางนู้นก็หวงนะคะอยากเล่นกับแม่ทางนี้ก็อยากเล่นนะคะ
ดูดีกว่า
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ดูดีกว่า
ขอดูหน่อย
ไม่ต้องดูดีกว่า
ขอดูหน่อย
ไม่ต้องดูดีกว่า
เร็วเร็ว
เด็กๆกินข้าวโพดน่าอร่อยนะคะ
เร็วเร็ว ดูหน่อย เร็วเร็ว
เป็นไร
ไม่ต้องดูดีกว่า
อ๋อ ดูหน่อย
แม่มาดูก่อน
ไหน
ไปมาเร็วมาเร็ว
เอ้ยเฮ้ย
ปะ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 
ใจเย็นๆลูกพี
เฮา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 
่ เฮาเฮาเฮานู่นฟุตบอลอยู่นู่น
ปะปะเฮาเฮา
มันอยู่นู้น
เอาใหม่มาแต๊กมาแต๊กมา
อยากไปเล่นกับแต่พี่ปอนด้วยนั่น
แต๊กมานี่มาแต๊กมานี่มา
ถอยมานี่แล้วไปจะไปเล่นตรงนั้นนั่นกินไม่ได้หรอกแตง
มาแม่มาเล่นกับแม่มาลูกมา
อ่ะ
แตงกินไม่ได้นะลูกมา
มาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนให้แม่จับแก้มก่อนเร็ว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 
เผาเผาเผา เผาคน เผาคนเนี่ยครับ เผาคน แล้วทุกคนใครอ่ะ
ไม่ให้กินหรอก
มีความเปลี่ยนใจไหม
<laughs> เออใครนั่น
ลูกใคร
ใครอยู่
ลงไปดิ
รูปใครไม่รู้นะคะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่ะ
นี่
ลองมีดเหยียบมีดเด้อ
โอ้ยอ่ะ
เอามีดเอาเข้าไปข้างในวะหนูเอามีดเข้าไปข้างใน
อ๋อ โอ้ยดูดด้วย
เออนั่นเอาเก็บใส่ตะกร้าโหลดเออนั่น
อุ้ยน้องดูดอ่ะ
อยากเล่นผมพี่ป้อน
ยุ ย
อ้าว
น่าจะชอบผมนะ
อุ้ยน้องดูด น้องดูด
<laughs> สงสัยอยากมีผมกับเขามั่งมั้งนี่
ยังไงผม
ผมก็
หนูมีขนแล้วไงลูก
ดูเหนียง
ดูไขมันดูไขมันดิ ขาไขมันขา
อ่า
มันเขี้ยวจังเลย
แล้วก็เบียดเด้อดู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 
เลย
แตก ไอ้อ้วน
วันนี้วันแห่งความรักนะคะวันนี้
วันแห่งความรัก
จะแตะแตะเปะ
ใช่วันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์นะคะมีแต่เสื้อแดงทั้งนั้นนะคะ
ดูทำ <laughs> มันเบียดเขา
สีดอกกุหลาบนะคะวันนี้
อ๋อทีมเราทีมเลยนะทีมลิเวอร์พูลใช่ไหมเรา
ฮะ ลิเวอร์พูล เอา
<laughs>
อันนี้แมนยู
อ๋อแมนยูคนเดียว
อันนี้แมนยูแมนยูอยู่ข้างบนและนี่แมนอะไรนี่
แมนบอนออันนี้
เอ๋
แมนบอนอ
โอ้โหเหนียง
แมนบอนอ
<laughs> แมนบอนออันนี้
อุ้ยเหนียงน้องอ่ะ ตัวใหญ่มาก แล้วเบียดเขาทำไมเฮ้ยยกขา <laughs> จะขึ้นนะ
<laughs>
น้องจะขึ้นเหรอ น้องขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลูก
น้องขึ้นไม่ได้
ทับแล้วค่ะ
เดี๋ยวทับพี่ปอนเอาขึ้นไม่ได้เด้อ
จะนั่ง
โอ้ย
ถอยขึ้นไม่ได้นะลูก หนูน้องอยู่แต่ว่า
หนูตัวใหญ่กว่าพี่นะ
ตัวใหญ่กว่าพี่นะแรงเยอะกว่าพี่อีก
เซ็งเลย เดี๋ยวไอ้คุณบนไปเลย
อะไร
นู่นไปเล่นฟุตบอลกับพี่เหนือไป
อะไรอีกคะ
นี่พี่เหนือมาแล้วนี่
จะไอ้เปรียบ
แป๊บ กินไหมนี่
กินกล้วยกับคุณแม่แล้วหนู ไม่เตะ
เอาเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เตะ
ไอ้โยโย
โอ้ยโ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 ย
อะไร
มีการหลอกมีการหลอก
เป็นอะไรกับเขา
เขาทำอะไร
แสดงความรัก
นี
เขารักโอ้แสดง่ความรักวันวาเลนไทน์
วันนี้มาแสดงความรัก ไม่ใช่อยากได้โทรศัพท์
<laughs> อยากเอา
ใช่อยากได้โทรศัพท์
เราไม่โทรหาใครฮะ
อ่ะโทรไปหาแฟนอะพี่ปอนจะโทรไปหาแฟนหรือเปล่าอ่ะ
โทรหาใคร <laughs>
พี่ปอนจะโทรไปหาแฟนเหรอแต่ขอคุยด้วย ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
พี่ปอนจะโทรไปหาแฟนใช่ไหมคะ นี่ก็อยากเรียน
เดี๋ยว
เห็นไหม
เอาเดี๋ยวไป
นู่น
ไปโน่น
ไปไปวะไปเล่นเตะกับพี่เหนือไป
เตะแล้ว เตะบอล ไปเตะบอลเองตัวใหญ่อ่ะ
เห็นไหม
เองตัวใหญ่อ่ะแต๊ก
<laughs> โอ้เป็นรอยเลย
นู่นนู่น
เฮ้ย
ถ้าทำไม่จะเบื่อ
ใครเล่นอะไร
พี่วันดี
ตาปะ
นี่มาเตะฟุตบอลเร็ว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 
แต๊ก
ปะ
แต๊ก
ปะปะปะ
แต๊กเอ้ยแต๊กนี่
ปะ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 มาทางนี้
แต๊ก แต๊ก
ไม่ปะ
แต๊ก
ใส่หัวใส่หัวใส่หัวใส่
แต๊กนี่แต๊กนี่
ว่าเตะ
ไอ้
ไปเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
เตะใส่หมาด้วยนะ
<laughs> เตะ เข้าไปแล้ว
มีคนเดียว
กินคนเดียวคนไม่ได้
ก็ขอสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะอยากเล่นกับน้องก็มาได้นะคะสวัสดีค่ะ